จากกรณีความคืบหน้าคดีของบริษัทธุรกิจใหญ่นะครับอย่าง ดิไอคอนกรุ๊ป ที่ล่าสุดนี้ทางด้านเจ้าที่ตำรวจนะครับได้ทำการจับกุมตัวผู้ต้องหาที่เป็นระดับผู้บริหารของบริษัทนะครับทั้ง 18 ราย แล้วก็ได้นำตัวไปฝากขังตามหมายจับศาลอาญารัชดาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับในข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชนและร่วมกันโดยทุจริตหรือหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนหรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชนและจากในผู้ต้องหาทั้ง 18 รายนะครับก็จะมี 3 รายที่เป็นบอสดาราดังนะครับนั่นก็คือคุณกันต์ กันตถาวร คุณมีนพิชยา แล้วก็คุณแซมยุรนันท์นะครับซึ่งหลังจากที่ 3 คนนี้ได้โดนรวบไปนะครับในโลกโซเชียลนั้นก็ได้เป็นการออกมาขุดวีรกรรมแล้วก็แฉเรื่องราวต่างๆนะครับโดยเฉพาะทางด้านของคุณกันต์ กันตถาวรนะครับที่ได้โดนโซเชียลออกมาขุดวีรกรรมเก่าหลายๆอย่างนะครับออกมาแฉกันยับเลยทีเดียวและล่าสุดนี้นะครับก็ได้มีหญิงสาวรายหนึ่ง ซึ่งเธอบอกว่าเธอเคยเป็นอดีตผู้เข้าแข่งขันในรายการหนึ่งนะครับที่มีคุณกันต์ กันตถาวรเป็นพิธีกร ซึ่งเธอนะครับก็ได้ออกมาโพสต์แฉด้วยเช่นกัน ถึงสิ่งที่เธอต้องเจอนะครับหลังจากที่เธอได้เข้าไปร่วมสนุกในรายการจนทำเอาเธอนะครับถึงกับไม่กล้าดูเทปที่ตัวเองไปออกเลยทีเดียวด้วยเธอนะครับได้ออกมาโพสต์ระบุว่าตั้งแต่เราเคยไปออกรายการกับเขาครั้งนั้น เราก็ไม่เคยชอบผู้ชายคนนี้อีกเลย เรื่องการไม่ให้เกียรติแขกรับเชิญใดๆ นี่คือเรื่องจริง ทั้งการเล่นมุกเหยียดเพศเหยียดสติปัญญามาครบและแน่นอนเราไม่ดูรายการที่ตัวเองออกเลย เพราะว่าไม่กล้าดูว่าเขาตัดต่ออะไรมาบ้าง กลัวจะเสียอารมณ์กว่าเดิม ภาพนี้เพื่อนส่งมาให้ดู นอนเล่นในคุกให้สนุกนะบอสกัน
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วน คลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์